ครับ
เดี๋ยวถามทางท่านผอ.
ครับ หลังจากนี้ครับ
ครับ
ต้องบอกว่ามันผ่านไปแล้วแหละการประชุมข้อ1ข้อ2ข้อ 3 มันสามารถกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งได้ไหมครับ
คือมันสามารถไหม กลับมาทำค 1ใหม่ได้ไหมคะ
ผมเรียนตรงๆนะครับว่าเราคงกลับมาทำไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
นะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์สมพรหรือคุณหมอพูดเนี่ยเราสามารถทำได้
คือ
ก็คือว่าในประเด็นไหนที่เรายังเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยเราสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นเรื่องของเทคโนโลยีผมนะครับในการระบายมลสารหรือการเรื่องตกในห่วงโซ่อาหารเรามาคุยกันที่ว่าวิธีคิดยังไงนะครับหรือประเด็นไหนที่อาจารย์คิดว่า
ครับ
ยังไม่ครบถ้วนต้องมีมาตรการเพิ่มเติมให้มันดูแลอย่างครบถ้วนอันนี้เรายินดีนะครับหรือว่าอาจารย์เน้นจะเรื่องของพลังงานทดแทนก็มาดูซิว่าความเป็นไปได้
ค่ะ
ครับ
มันจะมากน้อยขนาดไหนอันนี้ผมว่าเราเปิดโอกาสให้พูดคุยตลอดเวลานะครับ
คือยินดีที่จะเปิดคือหันไปทำข้อ1
ใช่ครับ
ข้อ 2 3ไม่ได้ละแต่ยินดีที่จะมีการพูดคุยกับนักวิชาการคุณหมอหรือว่า
ใช่ครับ
ครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ทางกฟผ.ยินดีแล้วก็ยินดีที่จะมีการปรับเปลี่ยนในสิ่งที่เป็นโปรเจกต์นี้ไม่ได้แปลว่าต้อง
ได้
fix อยู่แบบนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
คือผมเรียนว่า ในรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับสามารถเมื่อเห็นชอบไปแล้วโครงการเปลี่ยนเรื่องต่างๆเนี่ย
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็ไปชี้แจงทางคณะกรรมการผู้ดำเนินการว่าเรามีการเปลี่ยนมาตรการผมเชื่อว่าถ้าเปลี่ยนมาตรการที่ดีกว่าเดิมคณะกรรมการก็ยอมรับตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ